ผมจะได้มานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับเว็บไซต์นะครับ bitazza นะครับ เว็บไซต์เกี่ยวกับการเทรดสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ ของประเทศไทยนะครับ ที่ได้รับการอนุมัติอนุญาตนะครับจากกลต.นะครับ หรือว่าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็กระทรวงการคลังนะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่มีความปลอดภัยนะครับ ความมั่นคงนะครับ ที่สามารถนะครับให้ความมั่นใจนะครับ ความเชื่อถือนะครับ ในการเข้าใช้งานนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยในส่วนของหน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วก็โมบายแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็สภาพคล่องในระดับสูงนะครับ ในการเข้าใช้งานระบบนะครับ สิ่งที่จะทำให้ bitazza นะครับ เป็นที่ยอมรับนะครับ ก็คือมีความคล่องตัวสูงนะครับ แล้วก็ซื้อขายคล่องนะครับ ความปลอดภัยนะครับ ในทรัพย์สินของเรานะครับ ที่เรานำมาฝากนะครับ หรือว่าทำการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลนั่นเองนะครับ แล้วก็มีประเภทออเดอร์ที่หลากหลายนะครับ แอปมือถือนะครับที่สะดวกสบายนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็สามารถเทรดได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งจะต่างกว่าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ จะมีเวลาเปิดปิดตลาดนะครับ แล้วก็วันทำการเท่านั้นนะครับ ถึงจะเข้าไปซื้อขายตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับ ในการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆก็คลิกที่ลงทะเบียนนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆคลิกที่ลงทะเบียนนะครับ ก็จะแสดงแบบฟอร์มการลงทะเบียนนะครับ ขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็กรอกอีเมลรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็เลือกภาษานะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มลงทะเบียนนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆคลิกที่ปุ่มลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีส่งข้อมูลไปทางอีเมลนะครับ เพื่อเราให้ยืนยันในขั้นตอนต่างๆ อีกทีหนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้ผมไม่ขออธิบายนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ ได้ทำการยืนยันต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็คลิกที่ปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะแสดงหน้าจอนะครับ ในการใช้งานระบบ bitazza นะครับ ซึ่งเมนูด้านบนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเคสบอร์ดนะครับ แล้วก็ตลาดนะครับ แล้วก็ซื้อขายนะครับ กระเป๋าสตางค์นะครับ แล้วก็ธุรกรรมนะครับ แล้วก็ BTZ นะครับ แล้วก็ข้อมูลการเข้าระบบการตั้งค่าต่างๆนะครับสำหรับมือใหม่แล้วนะครับ ผมขอแนะนำนะครับ ในส่วนของเคสบอร์ดก่อนนะครับเคสบอร์ดในที่นี้นะครับ ก็จะสรุปภาพรวมนะครับ เหรียญที่ร่วมรายการนะครับกับ bitazza นะครับ ว่า bitazza นะครับ มีเหรียญชนิดไหนบ้างนะครับ ก็จะแสดงข้อมูลขึ้นมานะครับ แล้วก็จำนวนเหรียญที่เราถือในปัจจุบันนะครับ มีเหรียญชนิดไหนบ้างนะครับ ก็จะแสดงในส่วนของที่เป็นยอดคงเหลือไว้นะครับ แล้วก็รายการล่าสุดด้านล่างนะครับ ก็จะสรุปให้เรานะครับ ว่าเราทำการเทรดซื้อขายนะครับ สถานะ เป็นยังไงนะครับ สมบูรณ์หรือไม่นะครับ แล้วก็วันเวลานะครับที่เราทำการซื้อขายนะครับ ในส่วนของแชทบอทนะครับ ส่วนเมนูที่2นะครับ เมนูในส่วนของตลาดนะครับ เมนูในส่วนของตลาดนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยคู่เงินนะครับ คู่เงินที่เราสามารถเข้าไปทำการเทรดเหรียญดิจิตอลนะครับ คู่เงินในที่นี้นะครับ ในส่วนของที่เป็น bitazza นะครับ จะประกอบไปด้วยคู่เงินที่เป็นเงินบาทไทยนะครับ แล้วก็คู่เงินที่เป็นในส่วนของ USDT นะครับ แล้วก็ BTC นะครับ หรือว่า Bitcoin นะครับ ในอนาคตนะครับ น่าจะเปิดอีกคู่เงินนะครับ ก็คือ ZETH นะครับ หรือว่า Ethereum นั่นเองนะครับ ในส่วนตัวของผมนะครับ ผมชอบในส่วนของที่เป็นคู่เงิน USDT นะครับ คู่เงิน USDT นี้นะครับ จะอิงจากเงินดอลลาร์ของสหรัฐนะครับ ถ้าสมมุติว่าจำนวนเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ ขึ้นลงนะครับ ก็จะมีความยืดหยุ่นสูงนะครับ ในการเข้าไปใช้งานในส่วนนี้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะครับ จะสามารถใช้ที่เป็นคู่เงินบาทไทยก็ได้นะครับ คู่เงินบาทไทยนะครับ จะจับคู่กับเหรียญดิจิตอล ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนคู่เงิน USDT นะครับ ก็จะ จับคู่เงินที่เป็นเหรียญดิจิตอลอยู่ 4 ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือ Bitcoin นะครับ Ethereum นะครับ ก็ XRP นะครับ XLM นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปเทรดได้นะครับ ในส่วนของการจับคู่เงินนะครับ ผมขอจะอธิบายใน EP ต่อไปนะครับ ก็คือเพื่อนๆจะ เข้าไปทำการเทรดนะครับ สมมุติว่าBTC USDT นะครับ เพื่อนๆก็ต้องไป ซื้อ เหรียญ USDT ก่อนนะครับ เพื่อเข้าไปจับ กับคู่เงินนะครับ ที่แสดงข้างต้นนะครับได้นะครับ ก็คือสามารถเข้าไปซื้อขายนะครับ ในส่วนของคู่เงินนั้นๆได้นะครับ เพื่อนๆก็ต้องเข้าไปซื้อ ในส่วนของที่เป็น USDT ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายใน EP ต่อไปนะครับ ส่วนเมนูต่อมานะครับ ก็คือเมนูซื้อขายนะครับ เมนูซื้อขายนะครับ อันนี้ก็คือการซื้อขายแบบ เร่งด่วนนะครับ แบบเร่งด่วนเลยนะครับ สามารถตั้งซื้อตั้งขายได้เลยนะครับ ตามจำนวนเงินนะครับ คู่เงินที่เราต้องการซื้อขายนะครับ โดยไม่ต้องไปทำการวิเคราะห์กราฟนะครับ ก็คือสามารถซื้อขายณปัจจุบันได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมซื้อขายที่ ETH นะครับ ที่ 400 บาทนะครับ ก็จะได้จำนวนเหรียญอยู่ที่ 0.0572 นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ผมก็กด ที่ซื้อขายที่ Ethereum นะครับ เหมือนกับที่ผมอธิบายข้างต้นนะครับ ผมอธิบายข้างต้นเมื่อกี้นะครับ ในการที่เราจะจับคู่เงินนะครับ USDT นะครับ เราก็ต้องซื้อ นะครับ ทำการซื้อในส่วนของที่เป็น USDT ก่อนนะครับ ทำการซื้อในส่วนของที่เป็น USDT ก่อนนะครับ จึงจะสามารถเข้าไปเทรดนะครับ เข้าไปเทรด ที่จับคู่ นะครับ ตามเหรียญดิจิตอลชนิดนั้นๆได้นะครับ แล้วก็เมนูต่อมานะครับ เมนูกระเป๋าสตางค์นะครับ เมนูกระเป๋าสตางค์นะครับ ก็จะแสดง wallet นะครับ เงินที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ของเรานะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเงินบาทไทยนะครับ แล้วก็เงิน เหรียญที่เป็น BTC นะครับ แล้วก็ จำนวนเหรียญต่างๆนะครับ ที่เราถือณปัจจุบันนั่นเองนะครับ ส่วนเมนูต่อมานะครับ การทำธุรกรรมนะครับ ในเมนูตัวนี้นะครับ ก็จะแสดงรายละเอียดการทำธุรกรรมของเรานะครับ เราสามารถค้นหาในการทำธุรกรรมระหว่างวันตั้งแต่ วันที่นี้ถึงวันที่นี้ได้นะครับ ก็จะแสดงรายละเอียดการทำธุรกรรมของเราขึ้นมานะครับ ส่วนเมนูต่อมานะครับBTC นะครับ BTC ตรงนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยระดับการยืนยันตัวตนต่างๆ รายงานการซื้อขายนะครับ API นะครับ แล้วก็โปรแกรมReferral นะครับ แล้วก็เว็บเดท bitazza เป็นต้นนะครับ ก็จะแสดงระดับต่างๆนะครับ ที่เราอยู่ในระดับการซื้อขาย ว่าเราอยู่ในระดับไหนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย โบนะครับ Silver Gold Platinum แบบนี้เป็นต้นนะครับ ตามระดับนั้นๆนะครับ ส่วนสำหรับการเริ่มต้นการลงทุนกับ bitazza ใน EP นี้นะครับ ก็มีประมาณเพียงเท่านี้นะครับ แน่นอนนะครับ การลงทุนกับสินทรัพย์ดิจิทัลย่อมมีความเสี่ยงนะครับ ไม่ควรนำเงินทั้งหมดมาลงทุนนะครับ ควรเป็นเงินเย็นนะครับ เงินที่เรา เหลือจากการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ผมก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ